สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะมาทำยำมะนาวกุ้งสุกกันนะคะ มีวิธีทำให้กุ้งสดไม่คาว เนื้อเด้งอร่อย แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมกุ้งสดกันก่อนค่ะ กุ้งสดในวันนี้อันใช้ 500 กรัมนะคะ เราจะนำกุ้งสดนะคะ เอาหัวออกแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามีเส้นดำๆแบบนี้ค่ะ ก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปแงะใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะแกะเปลือกออกนะคะ เหลือไว้แต่หางแบบนี้ค่ะ ถ้าตะกี้นะคะ ไอตัวเส้นดำมันไม่ออกมาจากตรงหัว เราก็จะใช้วิธีการใช้ไม้จิ้มนะคะ จิ้มไปตรงสันหลัง แล้วก็ดึงเส้นเขาออกมาได้เลยค่ะ หลังจากแกะหัวแกะเปลือกเหลือแต่หางเอาไว้แล้วนะคะ เอาเส้นดงเส้นดำอะไรออกแล้วก็จะใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ก็ทำแบบนี้เพื่อที่จะล้างคาวกุ้งออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำเปล่าค่ะ พอล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากให้กุ้งเด้งกรอบนะคะ ให้เราใส่โซดาเย็นจัดเลยค่ะ เทลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ อันนี้ก็จะแช่ไว้สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ต่อมาเรามาเตรียมตัวมะนาวนะคะ มะนาวในวันนี้อันจะใช้ 10 ลูกค่ะ ใช้เกลือขัดขัดผิวมะนาวแบบนี้ก่อนนะคะ ต้องทำให้ผิวมะนาวสะอาดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็ล้างประมาณ 2-3 รอบเลยค่ะ พอล้างมะนาวจนสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ จะหั่นเป็นเล็กๆ หั่นเป็นใหญ่ๆ ก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ก็ใส่มากใส่น้อย เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่บ้านนะคะ อันนี้พริกของอันจะคั่วเองก็จะสีแดงสดหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังจับเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวน้ำมะนาวเขาก็จะออกไป แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ตัวที่จับเป็นก้อนนะคะ มันก็จะคลายออกนะคะ พอเนี่ยค่ะ คนเข้ากันแบบนี้แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เมนูนี้ก็จะแก้ไขปัญหาเส้นผมที่พันกันนะคะ เพราะว่าเส้นผมเราจะร่วงหมดหัวเลยค่ะ มุกฝืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ในจานนี้นะคะ ก็มัวแต่ลีลาคนไปคนมาค่ะ มะนาวก็เลยทำให้กุ้งสุกแบบนี้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ